สวัสดีครับ มาพบกับซ่องก็ปะเปิ้ลแล้วนะครับผม คลิปนี้จะพามาดูอำเภอเมืองจังหวัดอุดร ราชธานีหรือว่าอุดรธานีนั่นแหละครับไม่ใช่ราชธานีดิครับ ราชธานีมันก็อุบลสิครับ เออลืมไปนะครับนี่ครับ ชิดซ้ายก็ไปขอนแก่นหนองคายนะครับผมชิดซ้ายลงไปตรงนี้นะครับผม แปลว่าชิดซ้ายก็คือเลี้ยวลงไป จังหวัดหนองคายหรือจังหวัดขอนแก่นนะครับผม แปลว่าจะขึ้นทางด่วนไปนะครับผมเป็นสะพานข้ามนะครับผมด้านหน้า ก็ต้องเลยชิดซ้ายนะครับผมนี่ครับอุดรธานีตรงไปนะครับผม ทางหลวงหมายเลขสองสองนะครับผมทางหลวงหมายเลขเส้นนี้หรือว่าถนนนิตโยนั่นแหละครับ ถนนสายนี้นะครับ ชื่อถนนสายนี้นะฮะ ครับตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแยก สามสี่แยกนะครับผม สะพานข้ามสี่แยกถนนเลี่ยงเมืองตัดกับถนนเลี่ยงเมือง อุดรธานีนะครับผมถนนเส้นนี้นะฮะ ถนนรอบเมืองนะครับผมความถนนรอบเมืองจังหวัดอุดรนะครับผม ถนนเลี่ยงเมืองก็จะเป็นถนนหมายเลขสองหนึ่งหกนะครับผม ด้านซ้ายก็มีห้างบิ๊กซีสาขาอุดรเลยนะครับผม ด้านซ้ายมือของเรานะครับ ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผม อันนี้ยังอยู่เขตตำบลหนองบัวอยู่นะครับผม ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนี่เลยครับ ครับถนนก็กว้างขวางนะครับผมตรงนี้ นะครับ ถ้าตีเป็นวงเขตแล้วก็เป็น วงเขต เล็กๆนะครับผมเขตตำบลหนองบัวนะครับถ้าเป็นเขตจากเราดูเราเราดูจากแผนที่นะครับผม จะเป็นวงแคบๆนะครับผมตีวงไว้นะครับ ด้านซ้ายมือสักครู่นี้ก็เป็นห้างแบ็คโครนะครับผม ด้านขวาก็จะเป็นโรงเรียนเซนลี่นะครับผม ถ้ายังไงก็อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อาจจะอ่านผิดอาจจะอ่านถูกนะครับผม ก็ดูๆกันไปนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็ไม่ว่ากันนะ ดูแล้วเขาอาจจะทำอะไรครับผมด้านหน้าติดป้ายเตือนสีส้มด้วยนะครับผมด้านขวา สามสิบกิโลเมตร หรือว่าสามสิบกม.นั่นแหละครับ นี่ครับโอ้มีรถเครนใหญ่ ด้วยนะครับผมไม่รู้ทำอะไรครับผม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม ผมเพิ่งมีโอกาสได้มานะครับผมวันนี้ก็เลยถ่ายให้ดูเลยนะครับ ก็ เมืองก็ใหญ่นะครับผม จังหวัดอุดรนี้นะครับ เขาบอกว่ารองจากกรุงเทพนะครับผม เป็นอันดับไหนของภาคอีสานผมก็ไม่รู้ เท่าไหร่นะครับผม น่าจะเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสี่หรือเปล่านะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ครับ เขาให้เบี่ยงมานะครับผม เราก็เบี่ยงตามลูกศรเขามาเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราก็เบี่ยงมานะครับผม ก็ไฟเขียวพอดี โอ้ ไฟแดงพอดีนะครับผม ก็ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับผม แล้วค่อยตัดคลิปไปกันต่ออีกนะครับ ครับ เราก็ตัดคลิปมาแล้วนะครับผม นี่ครับ กำลังข้ามทางรถไฟนะครับผม ตรงนี้นะฮะ ทางรถไฟ อุดรนะครับผม นี่ครับ เราก็ข้ามไปกันเลยนะครับผม นี่ครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับผม ด้านขวามีร้านแมคโดนัลล์ด้วยนะครับผม ร้านแมคโดนัลล์สาขาอุดรนะครับ ไม่ใช่แมคโดนัทนะครับผม แมคโดนัลล์นะครับผม นี่ครับ เล่นมุกเฉยๆนะครับผม ครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับผม go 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 ตัวเมืองอุดรธานีรถก็เยอะอยู่นะครับผม รถ คุกคั่งนะครับผม รถคับคั่งนะครับผม รถติดรถเยอะนะครับผม นี่ครับ เราก็ตัดภาพมานะครับผม ตัดภาพมาที่ห้างเซ็นทรัลเลยนะครับผม ห้างเซ็นทรัลพลาซ่านะครับผม ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นสัน สันจอดรถนะครับผม นะครับ สันจอดรถของห้างพลาซ่าเขานี่แหละครับ ครับ ก็จะเป็นทางวนลงเรื่อยๆนะครับผม ทางวนเยอะนะฮะ ครับก็ลงมาถึงชั้นพื้นดินแล้วนะครับผม ทีนี้ก็จะเลี้ยวขวาออกไปนะครับผม อันนี้ผมก็ออกมาตอนเย็นๆแล้วนะครับผมตอนนั้นตอนสายๆนะครับนี่ครับ ตอนนั้นนะครับ อันนี้ตอนเวลาสี่โมง ประมาณครึ่งๆนะครับผมตอนนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาวนดู สักนิดหนึ่งนะครับผมนี่ครับ ก็จะวนไปตรงนี้ครับที่จอดรถตรงนี้ เลยนี่แหละครับ ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรนะครับผมนี่ครับเป็นตึกนี้ครับผมลักษณะแบบ สูงนะครับผมเป็นตึกสูงนะครับ ครับ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับห้างดูแล้ว ก็ใหญ่ประมาณ กลางๆครึ่งๆนี่แหละครับ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผมพูดง่ายๆใหญ่อยู่นิดนึงนะฮะ นะครับผม ครับผมก็ผมก็จะวนออกไปนะผมทีนี้ ดูเสร็จแล้วเพื่อ จะกลับบ้านนี่แหละครับผมทีนี้ แล้วก็จะเลี้ยว เลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับผม เลี้ยวซ้ายไปนะครับผม นี่ครับ เลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับผม ครับช่วงนี้ก็จะเป็นถนนเกาะกลางแถวกลางเมืองครับผมตรงนี้นะ ถนนก็สวยนะครับผม ด้านหน้าที่เห็นก็เป็นสถานีรถไฟจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ด้านหน้าของเรานะฮะ เป็นสถานีรถไฟนะครับผม ตอนเย็นๆตอนนี้ก็รถเยอะนะครับผม รถพลุกพล่านนะครับผม ชาวบ้านเยอะแยะไปหมดนะครับผม มอเตอร์ไซค์เยอะเห็นไหมครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผม รถมันติดนะครับผม ไม่ ไม่ถ่ายแล้วนะครับผม รถติดรถเยอะนะครับผม คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ